ฮ่า เฮ้ยบิดขี้เกียจสักหน่อย มาโห เช้าเช้าแบบนี้เนี่ยอากาศดีจริงๆเลย หืมหืมเฮ้เฮ้ย หอมหอมหอมแฮะกลิ่นน่ากินจังเลยแฮะโอ้ยโอ้ยเหมือนอาหารจานโปรดหอมอะไรเนี่ยโอ้โหยโอ้ยหอมจังเลยกลิ่นมาจากไหนเนี่ยหอมจังเลยหิวแล้วหิวแล้วอาหารเช้าอยู่ไหนนะเนี่ย ต้องอร่อยแน่ๆเลย เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยมันเหม็นไหม้อะไรขนาดนี้เนี่ยอ๋อ อ๋อ อ๋อโอ้ยหายใจไม่ออกแล้ว โอ้ยไม่ไหว อาหารหายไปไหนทำไมมันมีแต่กลิ่นไหม้โอ้ย
มาโอ้ยสงสัยไฟจะแรงไปหน่อย <laughs> อยากกินได้ไหมเนาะดำๆอย่างนี้แต่ก็ยังน่ากินอยู่แฮะ
นะ
หนึ่งเริ่ม
สอง
สอง
สาม
สามสี่
สี่ห้า
ห้าหก
หกเจ็ด
เจ็ด
แปดเอ้าหนึ่ง
แปด หนึ่ง
สอง
สอง
สาม
สาม
สี่
สี่
ห้า
ห้า
หก
หก
เจ็ด
เจ็ดแปด
แปด วันนี้อากาศดีดีนะครับเลยออกมาออกกำลังกายนอกบ้านกันซะหน่อยได้ยืดเส้นยืดสายแล้วก็สูดอากาศบริสุทธิ์เนี่ยมันช่างดีจังเลยนะ ตอนนี้พี่ข้าวต้องขอพักก่อนแล้วอะคุยกับน้องๆไปแล้วก็ออกกำลังกายไปเนี่ยไม่ไหว หายใจไม่ทัน
โหพี่ข้าวไม่ฟิตเลยนะครับเพื่อนๆโอ้โห สงสารพี่ข้าวหน่อยนะครับ พี่ข้าวคงจะอายุเยอะแล้ว น่าจะเหนื่อยง่ายไปหน่อยนะครับ
ว่าแล้วพี่ตัวเองเนี่ยหอบแหกเลยนะ
ไม่ครับผมก็ทำได้เดี๋ยวฟิตเลยครับ
ไหน
หนึ่งสองสาม สี่
<laughs> เหนื่อยแล้ว
ห้าพี่ข้าวครับ พูดถึงการหายใจแล้วฮีโร่เคยได้ยินมาว่าเราสามารถมีชีวิตอยู่ได้เป็นสัปดาห์ถ้าเราขาดอาหารและมีชีวิตอยู่ได้เป็นวันถ้าขาดน้ำแต่ถ้าแค่ขาดอากาศแค่ไม่กี่นาทีอ่ะเราก็ตายได้เลยครับพี่
อืม ใช่แล้วล่ะครับการหายใจเนี่ยบอกว่าสำคัญกับชีวิตเราอย่างมากเลยนะครับเรียกได้ว่าขาดไม่ได้เลยแล้วในร่างกายเราเนี่ยนะครับมีอวัยวะหลายอย่างเลยที่เกี่ยวข้องกับการหายใจที่ทำหน้าที่ให้เราเนี่ยหายใจเข้าหายใจออกได้เป็นปกติแล้วเราก็เรียกอวัยวะเหล่านี้นะครับว่าอวัยวะในระบบหายใจครับ
อวัยวะนั้นคือจมูกและปอดใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะครับจมูกและปอดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของอวัยวะในระบบหายใจนะครับแต่ไม่ได้มีเท่านั้นนะมีอีก4อวัยวะอยู่ในกลุ่มนี้รวมเป็นทั้งหมด6อย่างด้วยกันครับ
โอ้
อย่างแรกก็คือจมูกครับ จมูกเนี่ยคือส่วนที่ยื่นออกมาจากกึ่งกลางของใบหน้าของเรานะครับ มีลักษณะเป็นสามเหลี่ยมพีระมิด ด้านล่างเนี่ยมีรูอยู่2รู เป็นทางเข้าของอากาศที่เราหายใจเข้าไป ในจมูกเนี่ยนะครับก็มีขนจมูกด้วยทำหน้าที่ในการกรองฝุ่นละอองให้เราครับ อย่างที่2นะครับคือหลอดคอครับ เมื่ออากาศผ่านจากจมูกเข้าไปแล้วก็จะไปถึงหลอดคอนั่นเองครับ ซึ่งเป็นหลอดตั้งตรง ซึ่งจะติดอยู่กับทั้งส่วนที่เป็นปากแล้วก็ส่วนจมูกครับ เราจึงแบ่งเป็นหลอดคอส่วนปาก แล้วก็หลอดคอส่วนจมูก โดยจะมีเพดานอ่อนแยก2ส่วนนี้ออกจากกันนั่นเองครับ ส่วนที่3นะครับคือหลอดเสียงครับ อยู่ต่อจากหลอดคอ โดยหลอดเสียงเนี่ยจะเจริญเติบโตตามอายุของเรานะครับ เพราะฉะนั้นในวัยหนุ่มสาวที่เจริญเติบโตได้รวดเร็ว หลอดเสียงก็จะโตเร็วตามไปด้วย โดยเฉพาะผู้ชายนะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนเร็วมาก เส้นเสียงที่อยู่ในหลอดเสียงเนี่ยก็จะหนาขึ้น แล้วก็ยาวขึ้นเร็วมากๆทำให้เสียงเนี่ยแตกพร่าได้ครับ ส่วนที่ 4 คือหลอดลมครับ ต่อจากหลอดเสียง โดยหลอดลมเนี่ยนะครับจะเป็นท่อยาวทอดกลางลงไปผ่านทรวงอก ในหลอดลมเนี่ยนะครับก็จะมีกระดูกอ่อนรูปวงแหวนหรือว่าตัวยูอยู่ 20 ชิ้นนะครับ ซึ่งการที่หลอดลมเนี่ยมีกระดูกอ่อน ก็จะทำให้หลอดลมเนี่ยเปิดอยู่ตลอดเวลา ไม่มีโอกาสที่จะแฟบเข้าหากันเพราะแรงดันจากภายนอกนะครับ รับรองได้เลยว่าอากาศเนี่ยสามารถที่จะผ่านหลอดลมได้ตลอดเวลาเลยครับ แล้วส่วนของหลอดลมที่ต่อกับปอดนะครับ ก็จะแตกแขนงไป2ฝั่งมีขนาดเล็กลง เราเรียกว่าหลอดลมฝอย ซึ่งจะไปสิ้นสุดที่ถุงลมในปอดครับ
และต่อไปก็คือปอดใช่ไหมครับ
ใช่แล้วล่ะครับ อย่างที่5นะครับคือปอดครับ ปอดของเรานะครับมีอยู่2ข้าง วางอยู่ในทรวงอกครับ มีรูปร่างคล้ายกับกรวย ด้านขวาเนี่ยนะครับจะมีขนาดใหญ่กว่าด้านซ้ายเล็กน้อย โดยด้านขวาเนี่ยจะมีอยู่3ก้อน ส่วนด้านซ้ายจะมีอยู่2ก้อนครับ หน้าที่หลักของปอดนะครับคือการนำแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกจากเลือด แล้วก็นำแก๊สออกซิเจนที่เราหายใจเข้าไปเข้าสู่เลือดครับ เพราะฉะนั้นปอดของเราเนี่ยจะมีขนาดใหญ่มาก แล้วก็มีความยืดหยุ่นคล้ายกับฟองน้ำครับ และสุดท้ายคือเยื่อหุ้มปอดครับ เยื่อหุ้มปอดเนี่ยครับเป็นเยื่อบางๆที่มีความชื้นเปียก แล้วก็มันลื่นห่อหุ้มปอดอยู่ภายนอกครับ แต่ไม่ได้ทำหน้าที่แค่คลุมปอดนะครับ ยังทำหน้าที่ในการบุช่องด้านในของทรวงอกอีกด้วยแหละครับ
มาสนุกกับคำถามเรื่องระบบหายใจกัน รู้ไหม อวัยวะใดช่วยลำเลียงอากาศเข้าไปในปอด จะเป็นหลอดลม ลำไส้เล็ก หรือสมองกันนะ ใช่แล้ว หลอดลมนั่นเอง อากาศจะผ่านจากรูจมูกไปที่หลอดคอ หลอดเสียง จนมาถึงหลอดลมแล้วเข้าไปสู่ปอด มาช่วยกันคิดต่ออีกสักข้อนะ อวัยวะในข้อใดต่อไปนี้เป็นอวัยวะในระบบหายใจ กระเพาะ ปอด หรือว่าตับ แน่นอนว่าจะต้องเป็นปอด ส่วนกระเพาะและตับนั้นเป็นอวัยวะที่มีหน้าที่ในระบบทางเดินอาหาร
โอ้ก้อนหินนี่ก็ดีเก็บดีกว่านะ ลาลาอ๋อดอกไม้ก็ต้องเก็บไปด้วยนะ โอ้โห ผลไม้ก็ต้องเก็บไปให้หมด เก็บให้เรียบเลยเก็บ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 เยอะแยะเลยฮะของเยอะแยะเลยย่ำจริงๆ
เจ้านี่มันประหลาดจริงๆเลย เห็นเก็บของไปเยอะแยะทุกวัน มันจะต้องวางแผนสร้างอะไรอยู่แน่ๆเลยนะเนี่ย
วะ สำเร็จแน่ๆฮะ
ไม่ชอบมาพากลแบบนี้ต้องสืบให้ได้ แมบ หุย ต้องค่อยๆแอบย่องเข้าไปข้างในมีอะไรเฮ้ยฮะ โอ้โหของเยอะจนสยองเลยนะเนี่ย เฮ้ยนี่มันอะไรกันเนี่ยเอ้ย อ้าย โอ้ยโอ้ยสกปรกฝุ่นเยอะอีกต่างหากโอ้โหไม่ไหวเลย เอ๊ะ เฮ้ย หีบนั้นก็น่าสงสัยต้องเอาขึ้นมาดูสักหน่อยละ เฮ้ยร่มนี่น่าจะใช้ได้นะ ฮึบ อึบ ลึกจังเลยฮะอีกนิดเดียวเฮ้ย เฮ้ยอ๋อสุดแขนเอ้ย จะล่วงแล้วอ้ายโอ้
เอ้ยอะไรนั่นน่ะเอ้ยเกิดอะไรขึ้น โอ้โหโดนดองไว้เลยนะเนี่ยเดี๋ยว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 ลงไปได้ยังไงเดี๋ยวฉันจะช่วยนายเองนะ แหม ถ่ายน้ำออกก่อนโอ้โหสภาพ โอ้โหอย่างนี้ต้องผายปอดซะแล้วล่ะ
จุบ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 
ไปลมดีกว่า
เอา
รับไม่ได้
เฮ้ย
ทำไมเป็นอย่างนั้น
เห็นพวกเราใส่ผ้ากันเปื้อนกันแบบนี้เราไม่ได้เตรียมตัวจะไปเข้าครัวหรือว่าทำอาหารกันนะครับ
ครับใช่แล้วครับเพราะเราจะมาผ่าสำรวจดูปอดหมูกันครับ
เพราะว่าหมูเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเหมือนกับคนเราจึงมีอวัยวะหลายอย่างคล้ายคลึงกันมากเราจึงสามารถสำรวจปอดหมูแทนปอดคนได้นั่นเองครับ
เรามีอุปกรณ์และปอดหมูพร้อมแล้วเรามาผ่ากันเลยไหมครับ
ไปกันเลย หลอดลมเป็นท่อยาวๆต่อกับปอด มีกระดูกอ่อนเป็นวงๆและมีกล้ามเนื้อยึดกระดูกอ่อนให้เชื่อมติดกันเป็นท่อ ปอดมีสีชมพู มาลองวัดขนาดดูกันนะครับ
ฝั่งขวา 25 เซนนะครับ ต่อไปฝั่งซ้าย ฝั่งซ้าย 23 เซนติเมตรครับ
ภายนอกของปอดมีเยื่อบางๆหุ้มอยู่ด้วย มาผ่าจากหลอดลมเข้าไปดูในปอดกัน มีหลอดลมฝอยแตกแขนงอยู่เต็มไปหมด เจอถุงลมเล็กๆอยู่เต็มไปหมดเลยครับ ปอดเป็นอวัยวะของระบบหายใจ อยู่ภายในทรวงอกทั้งสองข้าง ปอดข้างขวามีขนาดใหญ่กว่าทางซ้ายเล็กน้อย ปอดข้างขวาแบ่งออกเป็น3พู ส่วนปอดข้างซ้ายมี2พู ปอดมีรูปร่างลักษณะคล้ายกับต้นไม้หรือพุ่มไม้ที่หันด้านลำต้นขึ้นและหันด้านพุ่มหรือว่ายอดลง ปอดจะมีเยื่อหุ้มบางๆคล้ายนำถุงพลาสติกมาหุ้มหรือคลุมไว้ ส่วนหลอดลมใหญ่จะเป็นทางผ่านของอากาศเข้าสู่ปอด เทียบได้กับลำต้นของต้นไม้ จากหลอดลมใหญ่นี้ อากาศจะแบ่งเป็น2กิ่ง ขวา ซ้าย ผ่านเยื่อหุ้มปอดไปสู่ปอด และแตกแขนงเล็กๆ เรียกว่าหลอดลมฝอย จนกระทั่งถึงถุงลมเล็กๆ มากมาย ที่มีลักษณะคล้ายลูกโป่ง หรือเป็นพวงคล้ายองุ่น เรียกถุงลมเหล่านี้ว่า alveoli รอบๆถุงลมจะมีลักษณะเป็นแผ่นเยื่อบางๆ และมีเส้นเลือดฝอยมาสัมผัสมากมาย เพื่อแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจน และแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ครับ เลือดที่มีแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์มากหรือมีแก๊สออกซิเจนน้อยเรียกว่าเลือดเสีย คือเลือดที่ไม่ได้ไปฟอกที่ปอดและถูกหัวใจสูบฉีดไปสู่ปอดเพื่อให้ถ่ายเทแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ออกและรับแก๊สออกซิเจนเข้า จนกลายเป็นเลือดที่ฟอกแล้วเรียกว่าเลือดดี จากนั้นก็จะไหลกลับเข้าสู่หัวใจเพื่อสูบฉีดไปเลี้ยงร่างกายต่อไปครับ เราได้รู้จักแล้วก็สำรวจอวัยวะต่างๆในระบบหายใจกันไปแล้วนะครับต่อไปเราไปเรียนรู้การทำงานของอวัยวะในระบบหายใจกันดีกว่าพร้อมไหมครับฮีโร่
พร้อมครับ
ไปกันเลย นำหลอดมาต่อเข้ากับลูกโป่ง2ใบแบบนี้ครับน้องๆ นำขวดน้ำมาตัดส่วนล่างออก ใส่หลอดที่ติดลูกโป่งไว้เข้าไปครับ นำลูกโป่งใบใหญ่มาตัด แล้วเอามาครอบที่ด้านล่างขวดที่ตัดไว้ นำกระดาษที่ตัดเป็นรูปโครงร่างของตัวคนไว้มาติดเข้ากับขวดแบบนี้นะครับ เท่านี้ก็ได้ปอดจำลองแล้วล่ะครับ ลูกโป่งทั้งสองอันก็คือตัวแทนของปอด ส่วนหลอดดูดน้ำเปรียบเสมือนหลอดลม เมื่อเราดึงลูกโป่งด้านล่างทำให้อากาศไหลผ่านหลอดดูดน้ำเข้าไปสู่ลูกโป่งใบเล็กทั้งสองใบ ลูกโป่งเลยพองโตขึ้น การหายใจเข้าและหายใจออกเกิดจากการทำงานของกล้ามเนื้อกระบังลมและกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครง การหายใจเข้า กล้ามเนื้อกระบังลมหดตัวและกล้ามเนื้อยึดกระดูกซี่โครงดึงกระดูกซี่โครงให้ยกขึ้น ปริมาตรของช่องอกก็จะเพิ่มขึ้นความดันในช่องอกจะลดลง ส่งผลให้อากาศจากภายนอกเคลื่อนที่เข้าสู่ปอด การหายใจออก กล้ามเนื้อกระบังลมคลายตัว พร้อมกับกระดูกซี่โครงลดต่ำลง ทำให้ปริมาตรในช่องอกลดลง ความดันในช่องอกเพิ่มขึ้นมากกว่าความดันของอากาศภายนอก อากาศจึงเคลื่อนที่ออกจากปอดครับ
ได้เวลามาช่วยกันตอบคำถามแสนสนุกแล้ว ฉันเป็นสัตว์ที่มีหลากหลายขนาด รูปทรงและสีสัน ฉันอาศัยอยู่ในน้ำแหวกว่ายไปมา ฉันเป็นสัตว์ที่ไม่ได้หายใจทางปอด ฉันก็คือ ปลานั่นเอง ปลาอย่างฉันหายใจด้วยเหงือกโดยการอ้าปาก ให้น้ำที่มีแก๊สออกซิเจนละลายอยู่เข้าทางปาก แล้วผ่านออกทางเหงือก แก๊สออกซิเจนจะเข้าสู่เส้นเลือดฝอยที่เหงือก แล้วหมุนเวียนไปตามระบบหมุนเวียนเลือดต่อไป มาต่อกันอีกหนึ่งคำถามนะ ฉันเป็นอวัยวะหนึ่งในระบบหายใจ ตัวฉันมีขนาดเล็ก เป็นทางผ่านของอากาศจากภายนอกเข้าสู่ภายในร่างกาย ฉันมีรูปร่างคล้ายชมพู่ และมีขนอยู่ข้างในรูทั้งสองข้างด้วย ใช่แล้ว จมูกเป็นอวัยวะด่านแรกที่อากาศจากภายนอกผ่านเข้าสู่ภายในร่างกาย ในรูจมูกจะมีขนเล็กๆ คอยช่วยกรองฝุ่นละออง และสิ่งสกปรกที่จะเข้าสู่ร่างกายของเรา
พี่ข้าวครับ หน้าที่ของระบบหายใจนอกจากมีหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊สออกซิเจนและแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์ครับ ยังมีหน้าที่อื่นไหมครับ
มีสิครับฮีโร่ระบบหายใจเนี่ยนะครับยังช่วยควบคุมแล้วก็ขับสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นยาหรือว่าแอลกอฮอล์ออกจากระบบเลือดผ่านทางลมหายใจของเรานะครับเพราะฉะนั้นพวกเราทุกคนเนี่ยจะต้องดูแลระบบหายใจของเราให้ดีอยู่ตลอดเวลาเลยซึ่งก็ทำไม่ยากเลยครับเพียงแค่เราออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอไม่สูบบุหรี่หรือว่าหลีกเลี่ยงพื้นที่ที่มีควันบุหรี่หรือว่าควันพิษครับ
พี่ข้าวครับฮีโร่เคยได้ยินมาว่า ถ้าเราสูดสิ่งแปลกปลอมเข้าไป ร่างกายมันก็จะขับออกมา โดยการหายใจเข้าลึกๆ แล้วหายใจออกมาทันที
อืม
เรียกว่าการจาม <laughs> แบบนี้ครับ
อ๋อถูกต้องแล้วครับหรือบางครั้งเนี่ยนะครับร่างกายของเราก็จะป้องกันสิ่งแปลกปลอมไม่ให้หลุดเข้าไปในกล่องเสียงหรือว่าหลอดลมด้วยการหายใจเข้ายาวๆแล้วก็หายใจออกแรงๆที่เรียกว่าการไอ <coughs> แบบนี้นะครับ
วิทยาศาสตร์ช่วยให้เราเข้าใจร่างกายของเรา และวิธีดูแลรักษาร่างกายของเรา สุดยอดไปเลยครับพี่ข้าว
เยอะ
เอาล่ะเตรียมพร้อมนะทุกคน
เฮ้ย
ยกแขนขึ้นมา แล้วก็สูดหายใจลึกๆนะจ๊ะ ยกแบบนี้เลย หายใจลึกๆ
เฮ้ยโอ้ย
ดีมากจ้ะดีมาก ต่อไปนะ เอนตัวไปข้างหน้า และยกขาขึ้นมาข้างหนึ่งแบบนี้นะจ๊ะ
อืม โอ้ยง่วงอ่ะ
แหมแค่นี้สบายมาก
หายน่าเบื่อชะมัดโอ้ยโอ้ยโอ้ยอืม
เฮ้
ฮะ
ต่อไปให้ยืนขาเดียวและยกขาที่เหลือขึ้นมาให้สูงถึงบนหัวเลยนะจ๊ะแบบนี้
โอ้ยยังไม่หมดเลย
และสูดหายใจลึกๆด้วยนะอาทำตามเร็ว
เออ <laughs> ลืมตัว
ฮะ อ๋อเฮ้ยเฮ้ยกินอะไรอ่ะเฮ้ยกินมาดามหอมชื่นใจโอ้ยทำไปได้